โอ๊ยตายแล้ว อะไรแพรมออกมา โอ๊ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้อง อ้ายไม่ได้ละ ต้องไปจีบแล้วเฮ้ย คิดไม่ผิดจริงๆด้วยอ่ะที่ว่าเออ เล็งคนนี้เอาไว้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enop Gamer นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในช่วงของเปิดกล่องเกมกันเถอะนะคะสำหรับกล่องเกมในวันนี้นะคะเป็นกล่องที่ออกจำหน่ายเมื่อเดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เองนะคะเป็นเกมที่ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนิดนึงเนาะเกมนั้นก็คือนี่ค่ะ เกมจีบคู่ค่ะ Tokimeki Memorial ค่ะ อ่า Girl's Side สี่นะคะเป็นภาคที่สี่แล้วเนาะภาคที่มัน ภาคที่สองอ่ะรู้สึกจะมีกล่อง limited ด้วยแต่ว่าพอดีเราซื้อไม่ทันนานมาแล้วอ่ะ อันนี้เกมโทคิเมกิเนี่ยคืออยู่มาครบไม่รู้กี่ปีแล้วเป็น สามสิบปีแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าผมเล่นตั้งแต่สมัยตอนที่เล่นเกมจีบสาวใหม่ๆนะคะ จีบสาวแล้วก็นึกว่าเราเป็นสาวตัวเล็กๆไงอยู่ในเกมอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ นี่นะคะนี่ก็คือกล่องเกม อ่าเป็นอะไรนะเป็น Special Exhaust ค่ะ Special Exhaust นะคะก็ถือว่าเป็นเหมือนกับ Collection Editor นั่นแหละค่ะแต่ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างเรายังไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่าภายในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างแล้วก็นี่ค่ะบทสรุปค่ะ แน่นอนซื้อมาก็ต้องมีบทสรุปเล่มหนาปึก ปึก ปึกโอ้โห อันนี้เอาเอาไปทุบหัว โอเคค่ะ
あの日君のことを知ってから。二人で歩いたこの海の見える坂道、今一人で歩いてるけどなんか違うんだよな。つなぎ合わせてできたぎこちないメッセージ、もしも叶えられるのなら届けてみたい。温かい言葉探してはにかんで喜ぶ君を思うよ。街中のときめき君にあげるよ。あの日君のことを知ってから世界が色づいて回る。走り出した僕たちはまた巡り会える。その笑顔ほら全部見せてくれ Sweet Love。
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำการชำแหละกล่องนี้ออกมาว่าข้างในมีอะไรบ้าง กล่องใหญ่เบ้อเร่อเท่อขนาดนี้ต้องมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ข้างในแน่ๆบ้างเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการดูด้านข้างก่อนเนาะ ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยจะเชื่อมต่อกันเห็นไหมคะ ก็จะเป็นขาของพระเอกของเราเองนะคะ พระเอกภาคนี้นะคะ ชื่อว่า เรียวตะค่ะ เรียวตะคาซาม่านะคะ รูปที่เห็นอยู่นี้คือรูปของเรียวตะคาซาม่านะคะ ซึ่งเป็นพระเอกของภาคนี้นะคะ ซึ่งด้านหลังมันก็จะเชื่อมต่อกันเป็นรูปภาพใหญ่นะคะ ว่ากำลังนอนอยู่เนาะ อ่อย อ่อยนิดนึง <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบข้อมูลนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็จะมีแผ่นเกม อ่า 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 Tokimeki Memorail Girl's Side สี่ Heart นะคะ Heart นี่คือชื่อของภาคนี้นะคะ ชื่อ Heart เนาะ อ่า เป็นของ Nintendo Switch นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะประกอบด้วยแผ่น ซี ดี ต่างๆ เอ่ย อันนี้คือ ซี วี ก็คือคนภาคเนาะ ชื่อคนภาคคนนี้ อันนี้คนภาคคนนี้ อันนี้คนภาคคนนี้ อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าข้างในมีอะไรกัน มาแกะกันเลย อืม แกะ แต่ว่ามันแปลกๆเนาะ ข้างๆ ด้านข้างมัน อ๋อ โอเค ไม่ว่าด้านข้างจะติดอะไรด้วย เออ อบอบ ชุบ อ่ะ นี่สิ เราจะใส่ไหมเนี่ย ซอง ใส่ดีกว่า เพราะว่าป้องกันฝุ่น ป้องกันอะไรเนาะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการเปิด เราจะมาเปิดกันนะคะ เปิดมาปุ๊บ เราจะมาเริ่มการเปิดแล้ว เปิดมาปุ๊บ นี่ค่ะ เมื่อกี้เปิดไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วได้เห็นมีโค้ดเนาะ เราต้องปิดโค้ดไว้ก่อน นี่คือโค้ดชุด อ่า ยูกาตะนะคะ ของ อ่า Tokimeki Memorail Girl's Side สี่นี้นะคะ ถ้าใส่โค้ดนี้ลงไปแล้วก็จะได้ชุดยูกาตะตัวนี้นะคะ ยูกะตะหรือกิโมโน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นกิโมโนเนาะ เพราะตัวจะใหญ่ๆหน่อย นะคะ โอเค หลังจากนั้นก็จะมีตัวละครค่ะ มากมาย แล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะชอบคนไหนแต่ที่แน่ๆ คนนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าคนเนี่ย เขาเป็นดาราใช่ไหม แต่ว่าคือเขาต้องทำตัวปกติอยู่ในโรงเรียน แล้วก็ต้องใส่แว่นตาตลอดเวลา นะคะ น่ารัก อ่า สำหรับคนที่ชอบสายหวานๆหน่อยนี่ค่ะ เจ้าชายขนมหวานค่ะ นี่คือเจ้าชายขนมหวานนะคะ อือหือ ก็ ที่ว่าเจ้าชายขนมหวาน เพราะว่าหน้าเขาจะออกหวานๆหน่อยนะคะ อันนี้อาจารย์ประจำห้องเราเองค่ะ อาจารย์ประจำห้องของเราเองนะคะ เราจะไม่พูด พูดความยาวสาวความยืด อ้อ จะบอกให้ว่า ภาคเนี่ย มันจะเหมือนกับภาคที่แล้วตรงที่ว่ามี ตัวละครเพื่อนหญิงอยู่สองคนนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับภาคหนึ่งภาคสองที่มีคู่แข่ง แต่ภาคนี้จะมีตัวละครหญิง ซึ่งแบบที่ว่าเป็นเพื่อนเราเลย แล้วก็แบบมาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนความ อ่า เขา อ่า แลกเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่า เออ คุณเธอชอบคนไหนอะไรยังไง อย่างนี้เนาะ เพื่อที่ว่าแบบมันจะได้ไม่ชนกันนะคะ โอเคค่ะ โอ้ย ทำไมมัน เป็นรูปแบบลายวาดด้วยเส้นนะคะ โอเค ว้าว อันนี้เป็นหนังสือเลยนะคะ เป็นหนังสือเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดหนังสือนี้ก่อนนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง หนังสือมีอะไรข้างในกันบ้าง หนังสือนี้มีอะไรข้างในกันบ้าง ถ้าไม่สำคัญก็ต้องใส่ซองไว้ เป็นอะไรอ่ะ ว้าว เป็น นี่นะคะ อันนี้คือเพื่อนหญิงสองคนเนาะ นี่อาจารย์ของเราเอง นะคะ อันนี้ ถ้าถ้ามาสายกีฬาก็จะเป็นคนนี้ ถ้าเกิดว่าสายสังคมมาตรงนี้นะคะ ถ้าอยากจีบดารามาตรงนี้ค่ะ อือหือ แล้วก็จะมีเด็กเรียนอยู่เนาะ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้หรือเปล่า คนเนี้ยทั้งเรียนเก่งแล้วก็ โหแบบหน้าดุแล้วก็แบบเท่อะ เออ เท่อะ โอ้ ดูสิ อันนี้คือเป็นสมุดอาร์ตภาพนะคะ นี่เห็นไหม โอ้ย ตายละ เอ หนึ่ง เอ สี่ เอ สาม เอือหือ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพที่เขาสเก็ตไว้ก่อนที่เราจะเล่นเกมเนาะ มันจะมีเขาเรียกว่าประมาณว่า อ่า สเก็ตภาพไว้ก่อน มันจะเป็นอีเวนต์ต่างๆอย่างเงี้ย ที่เราจะสามารถเจอในเกมได้นะคะ อือหือ นี่เลย คนเนี้ยไม่เหมือนกับคนที่ภาคก่อนเก่าที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเขามีซิกแพคด้วย ทำไมแล้วก็โดนร้ายอย่างนี้ คนนี้ไม่จะไม่เหมือนกับภาคอื่นอะภาคอื่นเขาถึงเขาจะเป็นสายกีฬาแต่เขาไม่มีซิกแพคไง แต่คนนี้เขามีซิกแพคด้วย ทำไมต้องซิกแพคด้วย มาละค่ะ เรามาเข้าสู่นี่ค่ะ เจ้าชายขนมหวานค่ะ ผมตั้งชื่อให้เขาโดยเฉพาะเลยเนาะ จะเป็นแบบว่าสายแบบน่ารักแบ๊วอย่างนี้ อือหือ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็ดูเหมือนสาวนะ แต่เขาเป็นนิสัยของเขาอ่ะ คนญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าจากที่สังเกตนะ เขาเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เขาก็แบบมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ดาราผู้ซ่อนเร้นอยู่ในโรงเรียนนะคะ โอ้ยเท่มากเลยอ่ะ แต่เวลาตอนใหม่ๆอ่ะ เขาจะใส่แว่นตานะคะ แล้วก็ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร เพราะว่าที่จริงถ้าสุงสิงแล้วก็เดี๋ยวความจะแตกค่ะ นี่คือตอนที่เขาใส่แว่นตาค่ะ โอ๊ยตายแล้ว อะไรแพรมออกมา โอ๊ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วต้อง อ้ายไม่ได้ละ ต้องไปจีบแล้ว เฮ้ย คิดไม่ผิดจริงๆด้วยอ่ะ ที่ว่าเออ เล็งคนนี้เอาไว้ อ่าโอเค นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเด็กเรียนนะคะ จะมีไฝที่ใต้ตานะคะ ถ้าสังเกตเนาะ คนนี้ชื่อยาโนสุเกะ ฮิ ฮิอิรากิค่ะ โอเค โอ้โห อันนี้ตอนที่ใส่ชุดผู้หญิงนะคะ เหมือนจะอยู่ศาลเจ้าเหรอ น่าจะใช่อ่ะ อืม ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ภาคนี้นะคะจะมี เอ่อ อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง อันนี้ก็อาจารย์เนาะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องหรือเปล่าไม่รู้หรืออยู่คนละโรงเรียนก็ไม่รู้ เรายังไม่รู้ข้อมูลของคนคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ โอเค โอเค เราจะมาดูต่อไป อืม ต่อไปก็จะมีอะไรบ้าง มีแผ่นเกมค่ะ แผ่นเกมหนึ่งแผ่นนะคะ ของ Nintendo Switch นะคะ Nintendo Switch นะคะ แล้วก็มีแผ่นนี้ค่ะ Blu-ray Disc ซึ่ง Blu-ray Disc เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ อ่า เป็นเหมือนภาพยนตร์อย่างย่ออ่ะ อืม นะคะ โอเค อันนี้แผ่นเกม มีอยู่ไหม มีแล้วมั้ง ว้าว ใช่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  อันนี้คือลายเซ็นค่ะ เป็น อ่า อันนี้พร้อมกับลายเซ็นของเจ้าของเสียงนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมาเป็นเซตเลย ไม่กล้าแกะ ไม่ต้องแกะดีกว่า เพราะว่าแกะไปก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเสียงนักพากย์สักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัว เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มีสี่เล่มนะคะ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้มีกี่เล่มเอ่ย มีสี่เล่มเหมือนกันค่ะ ก็คือน่าจะมีสักแปดคนนะคะ ตัวละครในภาคนี้นะ น่าจะมีตัวละครลับอยู่นะ เอานี้ใส่ก่อน เอานี้ใส่ก่อน แล้วก็เอานี้ใส่ค่ะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาอันนี้คว่ำมา <laughs> เดี๋ยวเผื่อเปิดคราวหน้า เดี๋ยวมีคนให้อีกนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับบทสรุปกันนะคะ ผมปกติเวลาผมเล่นเกมญี่ปุ่น ผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะ บอกไปก่อน แต่ว่าสมัยเนี้ยมันทันสมัยกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราจะต้องพึ่งบทสรุป อ่า ที่เราซื้อมาเนาะ เล่มร้อยกว่าบาทบ้าง สองร้อยกว่าบาทบ้าง ข้อมูลตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง บาบาบา แต่ว่าตอนเนี้ยเรามีตัวช่วยพิเศษในมือถือเราเอง ก็คือ Google Translate ค่ะ ก็คือ อ่า ตัวแปลภาษาให้เรานะคะ สามารถแปลภาษาญี่ปุ่นให้เป็นภาษาไทยได้นะคะ เราสามารถที่จะใช้แปลได้ แต่เวลาแปลพยายามแบบถ่ายรูปไปก่อน แล้วก็แปลนะคะ เคยใช้กับทีวีมาแล้วก็ใช้ได้อยู่นะคะ Google Translate เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปเนาะ โอเค เราจะมาดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร ข้างในเป็นภาพสีหมดเลยนะคะ ข้างในก็จะพูดถึงพวก อ่า เออ การทำช็อกโกแลตในภาคนี้ มันเป็นการทำช็อกโกแลตที่ไม่เหมือนภาคก่อนๆนะคะ ภาคก่อนๆก็คือแบบต้องคนไปคนมาใช่ไหม อ่า แต่ภาคนี้คือจะต้องทำให้มันสวยงาม เดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามข้ามเรื่องนั้นไปก่อน อันนี้จะเป็นห้องนอนทั้งห้าแบบนะคะ เนี่ยเราสามารถเลือกได้ แล้วก็มันจะให้ค่าพลังต่างๆต่างกันนะคะ อยู่ที่เราเลือกเนาะ อันอันแรกนี่น่าจะการเรียน ส่วนมากจะเป็นการเรียนศิลปะ แล้วก็กีฬา สังคม เอ่อ สังคมใช่ไหม มันมีอะไรอีกอย่างอ่ะ กี เอ่อนี้นี้สังคม อ๋อฮะ ก็คร่าวๆ แล้วก็มีพวก อะไรนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูก่อน สังคม เออ มีค่าเสน่ห์ด้วย มีค่าเสน่ห์ด้วยค่ะ มีกีฬา มีสังคมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ข้อมูล มีข้อมูลอะไร อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผ่านไปก่อน เราจะดูเท่าที่เรารู้นะคะ อันนี้ค่าความชื่นชอบนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้าแบบเหมือนเดิมเนาะ เริ่มตั้งแต่แบบเจอพบเจอครั้งแรกแล้วแบบ เออ มันอยู่ที่ค่าของเราด้วยว่าค่าของเราอ่ะ อ่า เป็นที่ชื่นชอบของเขาไหม บางทีอาจจะเริ่มต้นด้วยเฉยๆ บางบางคนอาจจะเริ่มต้นด้วยแบบ อุ้ย แย่ เฮ้ย ใครอ่ะ อย่างนี้เนาะ <laughs> อันนะคะ ส่วนต่อมาก็คือเป็นส่วนของอะไรเอ่ย ส่วนต่อมา อ๋อ นี่ค่ะ นี่คือ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ว่าเรากับเพื่อนสองคน เนาะ เรากับเพื่อนสองคนช่วยกันทำช็อกโกแลต ซึ่งช็อกโกแลตจะออกมาแบบในรูปแบบต่างๆนะคะ นี่ มีราคาด้วยอะรอบเนี้ย นี่นะคะ มีแบบโดนัท มีแบบเป็นพาย มีแบบเป็นอันนี้ เป็นที่ปัก เป็นรูปเสื้อผ้า รูปอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันจะออกมาเป็นแบบ smart หรือว่า มันจะมี smart มี ยังไม่เคยเล่นอ่ะ เห็นแต่ใน ในที่คนอื่นเขารีวิวนะคะ มันจะมี smart เอ่อ น่าจะมีสปอร์ต น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย pure อย่างเงี้ย อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อยู่ที่คนด้วยเนาะ เขาชอบไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่นะคะ นี่คือค่าหัวใจเนาะ ค่าหัวใจต่างระดับต่างๆนะคะ ก็จะสูงไปใหญ่ ค่า ค่าประสบการณ์พวกเนี้ย คือต้องดูให้ดีนะว่า มันจะมี friend กับ love นะคะ ถ้าค่า friend สูง love ต่ำ ก็จะเป็นฉากจบที่แบบเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็น ค่า love สูง พอๆกับ friend เลยก็จะได้แบบว่าฉากจบที่สมบูรณ์แบบเนาะ อันนี้นะคะต้องใช้ไอ้คำแปลต่างๆเนาะ เอาละค่ะ ดูหน้านี้ หน้านี้รู้เลย เกี่ยวกับตัวละครแต่งชุดนะคะ ว่ามีชุดกี่แบบอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวขอไปดูหน้าแรกๆก่อน มีข้อมูลคร่าวๆก่อน อ่าฮะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสื้อผ้าจะมีส่วนที่เป็น top ก็คือเสื้อแขนยาว เสื้อนอก เสื้อนอก ในเสื้อข้างใน อันนี้กางเกงนะคะ นี่เป็นเดรสเนาะ อ่า มันเป็นเป็นเดรสที่แบบใส่ได้ทั่วไปอะ แต่อันเนี้ยเป็นเดรสที่ใส่ในงานคริสต์มาสเงี้ย งานอะไรต่างๆนะคะ มีชุดว่ายน้ำนะคะ ยูกาตะนะคะ อ่า มีกิโมโน อันนี้กิโมโน แล้วก็มี อ๋อ อันนี้ชุด ชุด ชุดแบบ คอสเพลย์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คือระดับคร่าวๆ หก อันแรกนี่นะคะ หก อันแรกเนี่ย จะเป็น ชุดมาตรฐานนะคะ ก็จะมีเพียว เพียวเป็นรูปสีชมพูนะคะ มีเซ็กซี่นะคะ มี nature นะคะ แล้วก็สีเหลืองนี่อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อน ขอดูใกล้ๆหน่อย ถอดแว่นดีกว่า มองไม่เห็น เอ่อ สีเหลือง สีเหลืองเป็นวีวิทค่ะ เป็นออกแนวแนวหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีชิคเหมือนเดิม แล้วก็มี active นะคะ ส่วนมากถ้า ถ้าเกิดเราจีบพวกสายกีฬา เขาจะชอบสปอร์ต หรือว่า nature เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี อ่า บางส่วนชอบเซ็กซี่อย่างเงี้ย ยิ่งไอ้ ไอ้เฉพาะตัวละครลับๆพวกนั้นชอบเซ็กซี่เลย แล้วก็ภาคนี้ก็จะเหมือนกับภาคสามหรือเปล่านะคะ ที่ว่าจะมีการผสมผสานขึ้นมาระหว่าง สองอันนะคะ อันนี้ก็คือ Cute and Sexy นะคะ Cute and Sexy เนาะ อันนี้ก็คือ Sexy กับ Vivid นะคะ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเกิดเราซื้อเสื้อผ้าเยอะขึ้นอ่ะ เราก็สามารถเอา Mix and Match มันจะกลายเป็นคู่อย่างนี้มาได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคู่จะได้นะคะ ถ้าคุณผสมผิดมันจะกลายเป็นหัวกะโหลกค่ะ ซึ่งไม่มีใครชอบหรอกเนาะ หัวกะโหลกนะคะ มีการ ทุกๆเหตุการณ์อ่ะพยายามหอมอ้าไม่หอมแก้มสิตอนแรกๆอ่ะให้จับตัวจับเนื้อจับตัวอย่าพึ่งจู่โจมบนใบหน้านะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ค่าความรักความชอบมันจะลดลงนะคะพยายามจับที่ตัวก่อนเงี้ยแล้วเราก็ไปถามเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยมึง ตอนนี้ความรักของกูอยู่ในระดับไหนแล้วนะคะ ก็คงเหมือนกับภาคเก่าๆที่ว่าโทรศัพท์ไปหาเพื่อนแล้วก็ มันรักกูหรือยังอะไรยังไง อันนี้คือพระเอกคนแรกนะคะ นี่คือข้อมูลของเขาเลยเรียวตะ คาซายามะนะคะนี่เบอร์โทรศัพท์ตุ๊ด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 เกิดวันที่เก้าเดือนเก้านะคะนี่นะคะ ความสูงก็สูงขึ้น โอ้โห เป็นอ่าปีสามนี่สูงร้อยแปดสิบเลยโอ้โหสูงสูงมาก ก็น่ารักอยู่นะเห็นไหม แล้วก็จะในในบทสรุปนี้ก็จะมีแบบเสื้อผ้าที่พระเอกเขาใส่เนาะ แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะนี่คืออีเวนต์ต่างๆของพระเอกนะคะซึ่งจะบอกรายละเอียดไว้ตรงนี้เลยว่าแบบวันที่เท่านี้ต้องไปที่ไหนอะไรยังไงนี่นี่ไปที่ไหนยังไงอันไหนเจอกันที่โรงเรียนเอ่ยบาบาบานะคะ ในนี้จะบอกหมดเลยค่ะแต่รู้สึกรูปอีเวนต์ในภาคนี้จะเยอะมากเลย นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้คือเกี่ยวกับพระเอกเนาะแต่มันจะมีแบบ ที่ว่าแบบจับคู่กันบ้างเช่นอันนี้มีพระเอกอยู่นี่ นี่ไงคนเนี้ยคนเนี้ยที่เป็นนักกีฬาที่ผมบอกว่า มีซิกแพคด้วย <laughs> ยังไม่ถึงเขาเลย มีถึงพระเอกคนแรกเลย <laughs> โอเค นะคะเราเราขอ จบกันตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่า เดี๋ยว ข้อมูลจะเยอะขึ้นเนี่ยค่ะคนเนี้ยค่ะ ที่ว่ามีซิกแพค นาโซมุโนนาโซมุ ซัสซาซัสซัสโซซัสซา ซัสซา น่าจะอ่านว่าซัสซามากกว่าภาษาญี่ปุ่นเนาะ อือหือโอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาสรุปคร่าวๆให้ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เอาละค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้นะคะสำหรับการเปิดกล่องเกมนะคะ Tokimeki Memorail Girl's Side ภาคสี่นะคะว่ากล่องใหญ่เบ้อเร่อเทอนี่มันมีอะไรบ้างนะคะ สรุปง่ายๆก็คือมี art book เนาะ มีแผ่นเกมมีโค้ดชุดกิโมโนให้นะคะแล้วก็เอ่ มีลายเซ็นของ อ่าคนพากย์ของตัวละครอะไรต่างๆนะคะ โอเคค่ะยังไงเดี๋ยว อ่าขอจบการ อ่าพรีวิว นะคะในครั้งนี้นะถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพี่นพต่อไปนะคะขอให้คนนั้นนะคะกดแชร์ให้พี่นพหน่อยค่ะกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและกดติดตามด้วยค่ะเพื่อให้พี่นพจะได้บอกข้อมูลต่อไปว่าต่อไปเราจะเปิดอะไรกัน ตอนนี้เรามาเปิดตัวนี้แล้ว รอบต่อไปเราจะมาเปิด โมเดลกันต่อ โมเดลอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะงั้นพี่นพไปก่อนนะคะบ๊ายบาย